ดโพแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 31 สิ้นปี 2567 นะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในวัดโพ วันนี้เรามาวัดโพนะคะ นี่เราพามาดูบรรยากาศแล้วก็ข้างในเนี่ยมีของขายของกินเยอะมากดูทุกคน อันนี้เท่าไหร่
อันนี้60
อันนี้60ปอเปี๊ยะนะคะ4ชิ้น60ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น30ชิ้นละ15 บาท อ่ะโอ้ยนี่ก็น่ากิน เออดูน่ากินมากดูน่ากินทุกคนให้ดู อ่ะ30 บาทตะกร้าละ
เส้นเท่าไหร่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ตะกร้าละ
อันนี้ห้า มีกุ้งที่ห้าแต่ว่านอกนั้นเซตละ30 บาท
อ๋อเซตละ 30
เอากี่เซตดี
เขามีกี่วันนะคะ งานแบบนี้
มีถึงวันที่2ค่ะ
อ๋อ งานที่วัดโพมีถึงวันที่2นะคะ ใครจะมาก็มาได้นะคะ เขาจะมีอาหารขาย
ใช่ค่ะพรุ่งนี้30
ทำน่ากินมาก
อ๋อนี่เซตหนึ่งเซตหนึ่งนะ
เซตละ30ใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
ใส่ถุง
ทำสวยเนาะ
เดี๋ยวจะใส่ถ้วยให้นะ
อ๋อ น้ำพริกแบบนี้ก็มีด้วย ผงน้ำพริกกะปิ ผงเขียวหวาน ทำสวย
เผ็ดไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่มีถุง
มีของขาย
มีเป็นถุงแต่ถุงมันใบใหญ่
เยอะมากเลย
ถุงหิ้วได้ไหม
ได้
ของขายเยอะ อันนี้อะไรอ่ะ น้ำอะไร
น้ำมะม่วงปั่นค่ะ
วันนี้เราไลฟ์สดนะคะ ครั้งที่3แล้วไลฟ์สดที่วัดโพนะคะ
ใช่
งาน อันนี้มะม่วงปั่นแก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละ40 บาท
40 บาท ดูเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
ใช่
นี่เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ สวยมาก อันนี้30นะคะ นี่แวะเข้ามาได้ นี่นะคะ อยู่ในวัดโพของขายเยอะมาก
ใช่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 
น้ำมะพร้าวก็เยอะเนาะ น้ำมะพร้าวแล้วให้ เดี๋ยวให้ดู เขา ไป สอง นี่เขามียาหมอนี่ เขามียานวดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอาทักทาย ท่านผู้ชมหน่อย FC อันนี้ช่องอะไร ช่องอะไร ช่อง YouTube ของคุณอะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว <laughs> ก็แปะลิงก์ให้ติดตาม นี่
ใช่เราว่าปกติกันเถอะ
นี่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้เป็นแบบว่า อันนี้เป็นเหมือน ยาหอม
รากไม้มัน
เป็นยาดมอบเชย แล้วตรงนู้นเป็นยาหม่อง
ใช่
เป็นยาดมอบเชย อุ๊ยมีสมุนไพรนะ
เอาตัวใหม่ไปให้ อันนั้นเป็นตัว
สมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะ ดูดิ สมุนไพร
79 บาท
อ๋อ ขวดละ79 บาท นี่เดี๋ยวพาไปดูยาหม่องไป ไป แล้วเดี๋ยวพาไปดูยาหม่องคน นี่ มันมีน้ำมันด้วยนะ มีน้ำมันด้วย แป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
กินกันก่อน
ลูกค้าค่ะมีน้ำมันนวดยาหม่องนวดต้นตำรับวัดโพนะคะ นวดแก้ปวดเมื่อยคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ ปวดข้อปวดเข่าก็มีนะคะแวะดูก่อนได้จ้า ผลิตภัณฑ์นวดต้นตำรับวัดโพนะคะ
สวยอ่ะ อืม ร่มรื่นมากเลยเนาะ ถ้าใครไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะคะ ก็แนะนำเนาะมีวัดพระแก้ววัดโพธิ์แล้วก็ของเขามีงานจนถึงวันที่2มีของกินแล้วก็มีพวกยาหม่องมีพวกของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูกันได้ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศมาให้ชม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะไลฟ์หน้า
คิว
ก่อนได้